สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่องวิเคราะห์หยัง ช่องที่เราจะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเรื่องต่างๆที่เราสนใจและนำมาคุยกันนะครับ ผมสายฟ้า
น้ำค่ะ วันนี้เราก็ยังคงมาอยู่ในธีมของโคนัน โดยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ codename ที่มันเป็นชื่อเหล้าขององค์กรชุดดำกัน โดยวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือพี่สายฟ้าที่ไม่ค่อยพูด เพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นแบบเบื้องหลังตัดต่ออะไรพวกนี้มากกว่า
เย้
แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้อ่ะเขาเป็นนักชงเหล้ามือฉมังหรือว่าจะเป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อนนั่นเอง
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
ใช่ เราก็จะมาพูดคุยกันว่า codename ในองค์กรชุดดำอ่ะเอามาจากเหล้าไวน์แอลกอฮอล์ชนิดต่างๆทั่วโลกเอามาตั้งเป็น codename วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองชวนคุยรายละเอียดเจาะลึกกันนิดนึงว่าเหล้าต่างๆที่องค์กรเอามาใช้เนี่ยมันเป็นยังไงหรือรายละเอียดลึกๆเล็กๆของมันอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างแต่บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนให้มีการดื่มแอลกอฮอล์กันนะคะแต่ถ้าหากว่าใครใคร่จะดื่มก็อย่าขับขี่ยานพาหนะนะเมาไม่ขับดื่มแบบไม่เมาก็ไม่ขับเด้อเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่บอกก่อนนิดนึงคือเราอ่ะจะออกเสียงตามในอนิเมะนะเพราะว่าการออกเสียงบางอย่างอ่ะในการ์ตูนจะเป็นการออกเสียงแบบญี่ปุ่นเวลาพากย์เนี่ยเขาก็จะพากย์แบบออกเสียงแบบญี่ปุ่นที่เขาเรียกกันเอาไว้อ่ะแล้วเราก็จะไม่ได้พูดถึงสมาชิกทุกคนเพราะว่าสมาชิกบางคนก็จะเป็นสมาชิกปลายแถวไม่มี codename เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มกันที่ codename แรกที่เราได้ยินชื่อกันก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือยีนยีนเนี่ยเป็นสมาชิกองค์กรชุดดำคนแรกๆเลยในเรื่องที่เราได้ยินชื่อซึ่งอนิเมะอ่ะคือจะออกเสียงว่ายีนแต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงพี่ฟ้า
ก็ถ้าเกิดว่าพูดกันตรงๆก็คือยีนก็คือจินนั่นเองจินจะเป็นเหล้าที่ผสม herb แล้วก็ juniper เข้าไปจะเป็นแนวแบบออกสมุนไพรตัวเนี้ยจะทำเป็นจินโทนิกอร่อยมากแล้วก็จะเกิดที่ประเทศอังกฤษนะตัวเนี้ย
ไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่บอกว่าอร่อยมากเฮ้ย <laughs> บอกว่าตัวนี้อร่อยมันหอมแต่ไม่ได้สนับสนุน <laughs> โอเคเอาเป็นว่าแล้วเวลากินอะไรอย่างเงี้ยพี่คือแบบมันเอามาทำอะไรกินง่ายๆอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
ก็คือถ้าเป็นจินโทนิกอ่ะง่ายสุดแล้วก็คือเอาจินที่เราซื้อมาไม่ว่าจะในเซเว่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อโทนิกกระป๋องเหลืองเงี้ยก็ใส่เลมอนหรือไม่ก็บีบมะนาวนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มกลิ่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือง่ายสุดนะเขาเลยเรียกกันว่าจินโทนิกนั่นเองแต่เหล้าตัวเนี้ยจะมีความแรงอยู่นิดนึงอยู่ที่40ดีกรี
อันนั้นก็ไม่นิดนะก็แรงนะ
ก็แนวเหล้าขาวแหละแต่เป็นแบบแนวของฝรั่งของหอมใช่
หอมหอม หอมอีกแล้วชวนกินอีกแล้วขี้เมา <laughs> ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่ได้สนับสนุนโอเคเลยความหอมแล้วก็ความนิยมนี่ก็นิยมกันทั่วโลกเนาะ
<laughs> ใช่ใช่นิยมกันทั่วโลก
สมกับเป็นลูกพี่ยีนของพวกเรานะคะต่อมาก็จะเป็นวอดก้าเนาะเพราะว่าต่อจากยีนก็ต้องเป็นวอดก้าสองคนนี้เขามาแบบแพ็คคู่เขามาคู่กันเพราะว่าวอดก้าเนี่ยก็คือคนสนิทของยีนคือด้วยความที่วอดก้าในเรื่องอ่ะมันเก่งน้อยกว่ายีนนะยีนเป็นลูกพี่เรียกว่าลูกพี่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยเคยเข้าใจมาเสมอว่าวอดก้ามันน่าจะอร่อยน้อยกว่ายีนจริงไหมอันนี้จริงไหม
ถ้าเป็นวอดก้ามันจะเป็นความอร่อยคนละแบบเพราะว่าวอดก้ามันเป็นตัวที่มี signature ที่ว่าไร้สีไร้กลิ่นเหมาะกับการทำค็อกเทลแอลกอฮอล์ก็40%ตัวเนี้ยจะเกิดขึ้นที่รัสเซียนะจะทำมาจากพวกแป้งพวกมันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ยมันฝรั่งประมาณนี้
อื มไร้สีไร้กลิ่นก็แรงพอๆกันกับลูกพี่ยีนเนาะคือก็บอกไม่ได้ว่าเออการเป็นวอดก้าเนี่ยจะด้อยกว่ายีน
ใช่
วอดก้าก็แรงพอๆกันกับยีนนี่เองแต่ว่านับถือเป็นลูกพี่
แรงพอๆกัน
ต่อมาก็จะเป็นเตกิล่าคนนี้มาไวไปไวมาตอนเดียวแล้วแบบไปเลย
อ่าสำหรับเตกิล่านะตัวเนี้ยมาจากประเทศเม็กซิโกและที่สำคัญคือเตกิล่าเนี่ยจะใช้ตัว blue agave เท่านั้นนะในการผลิตเขาจะเรียกกันว่าเตกิล่าแต่ถ้าไม่ใช่ blue agave เนี่ยเขาจะเรียกกันว่ามัสกาลหรือเมสกาลนั่นเองแอลกอฮอล์ของเตกิล่าก็จะอยู่ที่40ดีกรีส่วนอากาเว่เนี่ยลูกมันจะคล้ายๆกับตัวสับปะรดลูกใหญ่ๆอ่ะมันจะอยู่ใต้ดินอะไรเงี้ย
อ๋อเอ้ยแต่ว่าผู้ชายขององค์กรแต่ละคนนี่เล่าดีกรีแรงๆกันทั้งนั้นเลยเนาะงั้นต่อมาก็ต้องเป็นผู้หญิงแล้วแหละก็ต้องเป็นเชอรี่ codename ของไฮบาระไอ codename น่ารักมาก
ถ้าเป็นเชอร์รี่นะจะเป็นไวน์ที่ทำมาจากองุ่นขาวต้นกำเนิดการผลิตจะอยู่ที่สเปนแล้วไวน์ตัวเนี้ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะก็คือประเภทแรกก็จะเป็น dry cherry wine naturally sweet wine แล้วก็ sweet cherry wine นะ
อุ้ยน่ารักอะสมกับเป็นไฮบาระไอมากเลยอะทีนี้คนต่อไปเป็นปิสโก้ปิสโก้นี่ก็มาไวไปไวนะแต่ว่าบทก็ยังเยอะกว่าเตกิล่าอยู่ถือว่าไปช้ากว่าเตกิล่า
สำหรับบิสโก้เนี่ยมันเป็นเหล้าบรั่นดีนะมันมาจากอเมริกาใต้ตัวเนี้ยจะไม่มีสีรสชาติจะแบบร้อนแรงแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนกลั่นออกมาจากองุ่นอ่ะแล้วก็หมักในถังไม้ดินเหนียวอะไรอย่างเงี้ยแอลกอฮอล์ก็จะอยู่ที่40ดีกรีตัวเนี้ยจะพัฒนามาตั้งแต่ศตวรรษที่16แล้วเพราะว่าแบบมันเก่าแก่ไงตัวเนี้ยแล้วก็ในปัจจุบันอ่ะจะนิยมกินในแบบประเทศเปรูแล้วก็ชิลีประมาณนี้
อ๋อเพราะว่ามันเก่าแก่นี่เองปิสโก้ถึงได้แก่
ใช่มันแก่
เออแล้วมันก็ตุย <laughs> แต่ว่าปิสโก้จริงๆก็ยังคงนิยมกินมาจนถึงทุกวันนี้อ๋อ
ใช่
ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวละครในองค์กรชุดดำที่หนู love มากรักมากก็คือคุณแม่เบลมอตนั่นเองคือคุณแม่เบลมอตก็คือเป็นคุณแม่บุญธรรมของชินอิจิแล้วก็รันนะคะก็คือชีสถาปนาตัวเองแต่อันเนี้ยในการ์ตูนนะโคนันนะเคยบอกเอาไว้แล้วว่าเบลมอตเนี่ยเป็นการออกเสียงแบบญี่ปุ่นเพราะว่าจริงๆแล้วอะออกเสียงอะเขาออกเสียงว่าเวอร์มุตใช่ไหม
ใช่เออสำหรับเวอร์มุตอ่ะมันจะเป็นเหล้าแนวแบบ aperitif เป็นเหล้ายาจะมีความเป็นแบบองุ่นไวน์แล้วก็สมุนไพรและมีเครื่องเทศอย่างเงี้ยต้นกำเนิดมันมาจากอิตาลีนะและนักดื่มส่วนใหญ่อาจจะชอบทานมากอย่างแบบ classic cocktail อย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่า Negroni แล้วตัวเนี้ยจะมีเหล้าทั้งหมด3ประเภทก็จะมีพวกเหล้าจีนแคมปารี่แล้วก็เวอร์มุตมาผสมกันในสัดส่วนที่เท่ากันเนี่ยมันจะเรียกว่า Negroni
เออพูดถึงค็อกเทลอะเอาจริงๆในมังงะมันมีอยู่ตอนหนึ่งอะที่เบลมอร์อะไปคุยกับยีนแล้วก็ทำท่าแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็ชวนยีนอะมาทำแบบมาร์ตินี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นคลาสสิกมาร์ตินี่เขาก็จะใช้อยู่แค่สองตัว ก็คือจินเหล้าจินกับเวอร์มุตแล้วเอามา stir เขาจะเรียกกันว่ามาร์ตินี่ก็คือมีแค่เหล้าสองตัว
เชดก็หมายความว่า แม่เบลก็คือชวนยินมาทำมาร์ตินี
ด้วยกัน
่อ๋อทำมาร์ตินี่ด้วยกันนะคะโอเคค่ะต่อไปนี้ศัพท์เวลาที่จะมีอะไรเราจะใช้คำว่าสองคนนั้นเขาจะไปทำมาร์ตินี่ด้วยกัน
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนสงสัยว่าเวอร์มุตเนี่ยรสชาติเป็นยังไงถ้าเกิดทันนะก็จะแนะนำว่ามันเหมือนกับยาสตรีเบนโลเป็นแบบยาเลยอะไรประมาณนี้
เกิดไม่ทันนะคะพี่มันคืออะไรเหรอคะ <laughs> ทีนี้มาคนต่อมาขององค์กรนะก็จะเป็นคาวาโดสคนนี้เป็นมือแม่นปืนขององค์กรบอกไว้ก่อนว่าไม่สามารถหาหน้าของตัวละครได้เพราะว่าเขาโดนแซบไปแล้วในความมืดแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยอากาอิเคยบอกเอาไว้ว่าคาวาโดสมันเป็นเหล้าที่หมักจากแอปเปิลใช่ไหมแล้วก็คนคนนี้เขาหลงรักเบลมอสด้วยโอ้ไม่รักได้ไงสุดขนาดนี้
มันเป็นบรั่นดีจากฝรั่งเศสนะทำมาจากแอปเปิลแล้วก็ลูกแพรโดยบ่มเป็นเวลา2ปีในถังไม้โอ๊กตัวเนี้ย
อากาอิถึงแซวว่าเหมาะกับแอปเปิลเน่าๆอย่างเบลมอสเพราะว่าเบลมอสเนี่ยก็คือโด่งดังมาจากเรื่อง Rotten Apple ไงก็เลยแบบเป็นแอปเปิลเน่าแล้วก็คาวาโดสก็เป็นเหล้าแอปเปิลหมักใช่คนต่อไปก็คือคีคีก็จะเป็นน้องเป็นสายลับแบบเป็น CIA สวยด้วยเป็นนักข่าว
คีหรือเคียเป็นค็อกเทลไวน์หรือเคียรอยัล
อ๋อคือออกเสียงได้ทั้งสองแบบเหรอแบบคีหรือเคียก็น่าจะได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ได้เหมือนกันแล้วมันเป็นค็อกเทลจากฝรั่งเศสประกอบด้วย Clean the Cassis เป็นเหล้าแบบ blackcurrant เป็นเหล้าที่ทำมาจากราสเบอร์รี่เชอร์รี่หรือสตรอเบอรี่ผสมกับแชมเปญนะ
อุ้ยดูสวยอะดูน่ากินแล้วก็ดูแบบพอเอามาประกอบกับบุคลิกของคีแล้วก็เออทำให้นึกถึงได้จริงๆอะทำให้นึกถึงหน้าของคีได้จริงๆคืออาจารย์โกโชก็เก่งนะแบบจับ character ของแอลกอฮอล์แต่ละชนิดมาแล้วก็เอามาประกอบกันแล้วก็มาเป็นแบบบุคลิกขององค์กรแต่ละคนอะไรอย่างนี้ถ้าอย่างนี้คนต่อมานี้ดีกว่าเป็นเคนติคนนี้เป็นมือปืนคือคนในองค์กรน่ะก็จะมีที่เห็นหลักๆก็จะมีแก๊งแม่นปืนอยู่3คนไม่นับยีนนะคือยีนอ่ะชีสารพัดประโยชน์ไงในแก๊งเขาก็จะมีเป็นแบบคาวาโดสเคนติแล้วก็กร
อันนี้พูดถึงเคียนติก่อนใช่ปะ
ใช่
เคียนติก็จะเป็นไวน์จะออกเสียงว่าเคียนติหรือคีอาติก็ได้เป็นไวน์องุ่นแดงแหล่งที่มาก็มาจากคัสคานีหรือประเทศอิตาลีเป็นพันธุ์องุ่นซานโจเวเซ่สีเข้มไม่ออกดำนะแต่มีกลิ่น non-fruit กลิ่นคล้ายๆกับพวกยาสูบกาแฟอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพันธุ์องุ่นที่คนไทยชอบกินแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนไทยชอบกินก็จะเป็นแนวแบบซาวิยองบรองอะไรประมาณนี้
เอ้ยถ้าสังเกตแล้วอะผู้หญิงในองค์กรส่วนมากก็จะเป็นแนวแนวแบบไวน์แนวค็อกเทลหวานๆอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่แนวแบบสวย
เออก็จะมีเบลมอสเนาะที่จะออกแนวเหมือนสตีเบลโลบูลลี่แม่อาบูลิจี้คุณแม่อ่ะคนต่อมาแล้วกันคนต่อมาเป็นกรกรนี่ก็คือเป็นตาแก่หรือว่าแค่หน้าแก่ก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่เป็นหนึ่งในแก๊งแม่นปืนขององค์กร
กรจะเป็นบรั่นดีนะเป็นการกลั่นที่แบบไม่มีสีจากประเทศเยอรมันตัวนี้จะผลิตมาจากเม็ดธัญพืชหมักประเภทข้าวไรย์ข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นข้าวไรย์กับข้าวสาลีมากกว่านิยมผสมกับน้ำอัดลมดื่มอะไรประมาณนี้
อุ้ยพูดถึงไลน์แล้วจะขาดคนนี้ไม่ได้ก็ต้องเป็น codename ไลน์ก็จะเป็น codename ของอากาอิชูอิจิคนนี้เขาก็คือตอนที่เขาอยู่ในองค์กรก็คือได้ codename นี้
อื ไรก็จะเป็นประเภทของวิสกี้นะต้องบอกก่อนว่าวิสกี้อ่ะมันมีหลายประเภทก็จุดต้นกำเนิดมาจากแคนาดาเพราะว่าเป็นแบบแนวไอริชวิสกี้อะไรอย่างงี้ไงตัวเนี้ยจะทำมาจากข้าวไรโดยเฉพาะเลยจะต่างจากของอเมริกาของอเมริกาเขาจะเรียกกันว่าเบอร์เบิล
โอ้ส่งเบอร์เบิลมาขนาดนี้แล้วก็ต้องคนต่อไปก็ต้องเป็นเบอร์เบิลแล้วปะเบอร์เบิลก็คืออามุโรโทรุซึ่งตอนนี้ก็เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างเป็นทุกตำแหน่งเป็นทุกหน้าที่แล้วแล้วก็เป็นคู่แค้นของอากาอิด้วยของไลด้วย
โอเค ถ้าเป็นเบอร์เบิลก็จะเป็นวิสกี้ของประเทศอเมริกานะ ตัวนี้จะเป็นการกลั่นแบบบาเรลซึ่งทำมาจากข้าวโพดไม่ต่ำกว่า 51%ขึ้นไปนะ ถ้าเป็นเบอร์เบิลก็จะเป็นข้าวโพดมากกว่า พวกมอลต์พวกไรย์พวกข้าวต่างๆ แต่ถ้าเป็นวิสกี้ก็จะข้าวก็จะมากกว่าข้าวโพด
เฮ้ยแล้วอันนี้ถามได้ไหมแบบเบอร์เบิลเขานิยมกินกันยังไงเคยได้ยินบ่อยแล้วอะ
ก็เป็นแนวแบบ on the rock ไม่ก็ neat on the rock ก็จะเป็นแนวใส่น้ำแข็ง แล้วก็เบอร์เบิลเพียวๆ ถ้าเป็น neat ก็จะเป็นการที่กินเบอร์เบิลแบบไม่ใส่น้ำแข็งก็เขาจะเรียกกันว่า neat แล้วรู้ไหมถ้าเอาเหล้าไลน์ผสมกับเหล้าเบอร์เบิลน่ะจะได้อะไร
ได้อะไรอะ
จะได้วิสกี้ที่ชื่อว่า Wild Turkey Forgiven ซึ่งแปลว่าการให้อภัยเป็นไง
โอ้ยความหมายดีอะอาจารย์โกโชทำอะไรกับสมองดิฉันแปลว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นการบอกใบ้แล้วป่าว่าสองคนเนี้ยก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ตีกันตายไปก่อน
ใช่
เป็นไปได้เนาะทีนี้คนต่อไปก็จะเป็นสกอชสกอชก็จะเป็นเพื่อนของเบอร์เบิลคนนี้ก็จะเป็นสันติบาลเหมือนกันเป็นสายลับแต่ว่าเขาดับตัวเองไปแล้ว
ถ้าสกอตก็ง่ายๆเลยก็เหมือนกับสองคนเมื่อกี้นี้ก็เป็นวิสกี้นี่แหละที่ทำมาจากพวกมอลต์พวกข้าวโพดแต่ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประเทศสกอตแลนด์นะ
อ๋อ ก็เป็นตระกูลวิสกี้เหมือนกันนะเนาะ แล้วทีนี้คนต่อไปเป็นไอริช ไอริช codename นี้ได้มาจากใน The Movie เป็น The Movie ที่ 13 ก็คือเขาอะปลอมตัวเป็นผู้กำกับมาซึโมโตะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ตัวจริงว่าโคนันอะคือชินอิจิด้วย แต่สุดท้ายแล้วอะก็ได้เอาตัวมาปกป้องเอาไว้
ไอริชวิสกี้ก็เหมือนกันครับผมคล้ายกันหมดเลยแต่ว่าตัวเนี้ยคนเราจะรู้จักในชื่อเหล้าที่ชื่อว่าเจมสันเนาะเหล้าตัวเนี้ยก็จะผลิตที่ประเทศไอร์แลนด์หรือที่เขาเรียกกันว่าไอริชวิสกี้นั่นเอง
เอาแล้วอย่างอันนี้เขาเอามากินแบบมีแบบอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็กินเหมือนปกติกับวิสกี้ทั่วๆไปเลยแต่ถ้าเป็นคนไทยก็นิยมกินแบบแนวแบบโซดาน้ำหรือไม่ก็โซดาเพียวๆนะ
อ๋อ อะถ้าอย่างนั้นคนต่อไปอะโคลาโซหมุยเสียดายมากคนนี้สวยตาสองสีคือโคตรเท่ เป็นผู้ช่วยของรัมมีบทใน The Movie ที่ 20ปริศนารัตติกาลทมิฬก็คือเป็นผู้ช่วยของรัมแต่ว่าตอนหลังอะทรยศอยากให้โคนันรอดก็เลยมาช่วยโคนันแล้วก็อยู่เล่นกับแก๊งนักสืบแบบไม่อยากให้คนคนนี้ตุยเลยอะอยากให้มาร่วมกันกับพวกโคนันมากกว่า
สำหรับเหล้าโคลาโซ่นะเป็นตัวที่พี่ชอบเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเหล้าหวานหรือสับบาร์เขาจะเรียกกันว่า liqueur liqueur ก็คือเหล้าหวานอะทำมาจากพวกเปลือกส้มตากแห้งตัวเนี้ยจะอยู่ที่หมู่เกาะโคลาโซ่เลยจะแบ่งออกได้หลายรสชาติมากและก็แอลกอฮอล์น้อยก็อย่างส้มอย่างสตรอเบอรี่เมลอนพีชต่างๆเลยที่เป็นแนวผลไม้ต่างๆที่แบบว่ามีรสชาติค่อนข้างที่จะหวานนะเป็นเอกลักษณ์ถ้าเป็นค็อกเทลตัวที่แนะนำก็ สำหรับผู้หญิงก็น่าจะเป็นบลูฮาวายเพราะใช้ blue curaçao ในการทำเขาจะออกสีฟ้ากินง่ายๆออกกลิ่นน้ำสับปะรดกลิ่น blue curaçao หอมหวานดื่มง่ายครับตัวนี้แนะนำ
โอ้ยสวยด้วย detail ดีด้วยอ่ะไม่น่าไปอ่ะเสียดายทีนี้คนต่อมาก็คือเป็นปิงก้าปิงก้าจะอยู่ใน The Movie ที่ 26 นิสัยก็จะแบบกวนๆแล้วก็กวนก็คือกวนยินชอบกวนไปกวนตีนยิน <laughs> อยากที่จะมาแทนที่ยินแล้วก็เลยโดนยินสอยไปซะแต่จริงๆแล้วคิดว่าที่โดนยินสอยอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะว่าไปกวนตีนยินนะแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไปรู้ตัวจริงโคนัน
อ๋อ
ยินก็เลยสอย
สำหรับปิงก้านะเหล้าตัวเนี้ยจะมีอีกชื่อหนึ่งคือคาชาซ่าเป็นเหล้าประจำชาติบราซิลซึ่งทำมาจากน้ำอ้อยหมักนิยมนำมาทำค็อกเทลเช่นไคปรินยามันจะคล้ายๆกับเหล้ารัมนะเพราะว่ามันทำมาจากอ้อยเหมือนกันแต่อันนี้เป็นน้ำอ้อยหมัก
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องปิดท้ายด้วยรัมแล้วปะรัมก็คือเป็นโนสองขององค์กรชุดดำ
สำหรับรัมอ่ะก็ทำมาจากอ้อยนั่นแหละแล้วก็จุดต้นกำเนิดของรัมอ่ะมาจากทะเลแคริบเบียนตัวเนี้ยจะมีความหวานแล้วก็มีเอกลักษณ์หอมน้ำตาลอ้อยใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีแบ่งออกทั้งหมด3ประเภทหลักๆก็คือ white rum gold rum dark rum ส่วน white rum อ่ะเขาจะนิยมมาทำค็อกเทลแล้วกลิ่นหอมอย่างที่บอกไปเรื่องโคลาโซ่ใช่ปะส่วนผสมหลักของบลูฮาวาย main หลักของมันคือรัมและตามด้วยน้ำสับปะรดแล้วก็ blue curaçao
อ๋อมิน่าล่ะเขาถึงเอาโคลาโซมาเป็นแบบผู้ช่วยของรัมเฮ้ยมันเข้ากันนะแล้วแบบรายละเอียดเกี่ยวกับเหล้าอ่ะคือแบบมันน่าสนใจมากเลยนะแล้วมันมีหลายๆคนอ่ะเล่นมุกตลกๆกันว่าผู้หมวดซาโต้อ่ะก็เป็นสมาชิกองค์กรชุดดำคำว่าซาโต้จริงๆแล้วคือ codename ก็คือสาโท
คิดได้ไงก่อน
เอ้ยมันก็ใกล้ๆอยู่นะมันก็อร่อยแต่ทีนี้ในอนาคตอะจะมี codename อะไรอีกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันฝากเพื่อนๆลองคิดลองคอมเมนต์เล่นๆกันว่า codename ต่อไปอะน่าจะเป็นเหล้าอะไรซึ่งตอนแรกที่หยิบหัวข้อนี้มาคุยอะกะว่าเฮ้ยจะคุยเล่นๆสักประมาณ 7-8 นาทีก็พอแต่แบบโอ้ยพอไล่จริงๆอะมันเยอะเนาะแล้วมันก็ยาวมากเลยอะ
<laughs> ใช่เพราะว่าถ้าเป็นรายละเอียดของเราอ่ะมันเยอะมากอันนี้เอาแบบสั้นๆที่สุดแล้วมาให้
แล้วถ้าหากว่าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการสนับสนุนทุกการคอมเมนต์พูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่ช่องเราเนี่ยมีช่องทางในการสนับสนุนเพิ่มเติมผ่านการสมัครสมาชิกแล้วก็การกด Super Thanks ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคนให้ทั้งสมาชิกแล้วก็มีคนที่ให้ Super Thanks ด้วยต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
หรือว่าเพื่อนๆก็สามารถ support ได้นะไม่ว่าจะเป็นในระดับอภิมหาเศรษฐี300ล้านระดับอายุน้อย100ล้านหรือว่าจะเป็นระดับแบบ25บาทขาดตัวหรือจะเป็นการพูดคุยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราก็สามารถ support พวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันยังไงวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย